เมื่อก่อนตอนอยู่ลำปางนะคะ อยู่บ้านก็ช่วยแม่ขายเสื้อผ้าบ้าง จากนั้นก็ไปหางานทำขายประกันชีวิตค่ะ แล้วก็หลังๆมาพอเริ่มมีครอบครัวมีลูกก็เลยเริ่มขายแมลง อยากให้ทุกคนต้องสู้กับทุกๆวันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่สู้ก็ไม่มีใครมาสู้แทนเราอะค่ะ เรามัวแต่นอนรออะไรรออะไรก็ไม่เงินก็ไม่ได้เข้ามาหาเราอะค่ะ ยิ่งเราไม่สู้ยิ่งไม่มีเงินค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุธิสาอินทรารัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อสุค่ะ น่าจะได้ประมาณสัก 4-5 ปีแล้วค่ะ แรกๆก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ จากหลังๆมาก็ <laughs> พอได้อยู่ค่ะ เมื่อก่อนตอนอยู่ลำปางนะคะ อยู่บ้านก็ช่วยแม่ขายเสื้อผ้าบ้าง จากนั้นก็ไปหางานทำขายประกันชีวิตค่ะ แล้วก็หลังๆมาพอเริ่มมีครอบครัวมีลูกค่ะ ก็เลย มากลับมาช่วยแม่ขายเสื้อผ้าอีก แต่ว่าไม่ค่อยดีค่ะ ก็เลยเริ่มขายแมลง แต่ขายแมลงอยู่บ้านได้แค่วันละ600-700 ก็เลยมาขายที่กรุงเทพเนี้ยค่ะ พอดีพี่เขยเขาขายแมลงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้เรามาขายแมลง ตอนนั้นขายอยู่ลำปางอยู่ แล้วมันขายได้วันไม่ค่อยเยอะ เขาก็เลยชวนมาขายที่กรุงเทพนะคะ พี่สาวกับพี่เขยเลยชวนมา เขาก็บอกว่าวิธีการปรุงวิธีการทอดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาปรับเอาเอง ไม่เป็นอุปสรรคเลยค่ะ เพราะด้วยความที่เราเป็นมาตั้งแต่เกิดด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่าเราชินเราเหมือนใช้ชีวิตปกติได้ค่ะ อย่างช่วงนี้ฝนตกก็มีท้อบ้างค่ะ อย่างฝนตกล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วขายได้200กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้มันขายเงียบนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 4,000 แล้วแต่ค่ะ แต่เมื่อก่อนอ่ะได้วันเยอะอยู่ค่ะ วันเป็นหมื่นอย่างเงี้ย ขั้นต่ำนี่วันไหนขายเงียบๆไม่ต่ำกว่า 5,000 แต่เดี๋ยวนี้ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยค่ะ หลายๆอย่าง 2-3,000 พอประคับประคองไปในแต่ละวันค่ะ ประจำก็มีค่ะจรก็มีค่ะ แต่ส่วนมากประจำเยอะกว่าค่ะ เหมือนน่าจะโตมาด้วยมีแต่ผู้หญิงหรือเปล่าคะว่าครอบครัวพ่อก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ มีกับยายมีแม่อย่างเงี้ยค่ะแม่ก็สู้มาค่ะแม่ขายนู่นขายนี่เทศกาลอะไรก็เอาอันนั้นอันนี้ไปขายอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเห็นแม่สู้มาค่ะ ก็เลยสู้ตามแม่เลย อยากให้ทุกคนต้องสู้กับทุกๆวันค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่สู้ก็ไม่มีใครมาสู้แทนเราอะค่ะ เรามัวแต่นอนรออะไรรออะไรก็ไม่เงินก็ไม่ได้เข้ามาหาเราอะค่ะ เราต้องสู้ทุกวันขนาดสู่ฝนตกนะคะ วันนั้นขายได้200ก็ยังต้องมาขายอีก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะตกหรือไม่ตกเราก็ต้องสู้อะค่ะ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแบบสู้กับชีวิตให้ขยันทำมาหากินเงี้ยค่ะ เราจะได้แบบว่าไม่ท้อแท้ไม่ดูถูกตัวเอง ยิ่งเราไม่สู้ยิ่งไม่มีเงินค่ะ ค่ะขอฝากร้านด้วยนะคะ ร้านอยู่ที่ตลาดกกทค่ะ อยู่สนามราชมังกีฬาค่ะ ขายทุกวันค่ะ ยกเว้นวันตลาดหยุดทุกวันพุธ เริ่มขายตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ ฝากพี่ๆช่วยอุดหนุนขนมคอนเฟกของหนูด้วยนะคะ เหมือนช่วงนี้ฝนตกเนาะก็เลยอยากทำอะไรขาย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เข้าไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ